นักแสดงตลกที่ดีที่สุดตลอดกาลโน้ตเชิญยิ้มกับถั่วและเชิญยิ้ม
โน้ตเชิญยิ้ม
โน้ตเชิญยิ้มกับชูษีเชิญยิ้ม
โน้ตเชิญยิ้ม
โน้ตเชิญยิ้มกับหนูคลองเตย
หนูคลองเตย
หนูคลองเตยกับเท่งเถิดเทิง
หนูคลองเตย
หนูคลองเตยกับโหน่งชาชาชา
หนูคลองเตย
หนูคลองเตยกับนุ้ยเชิญยิ้ม
หนูคลองเตย
หนูคลองเตยกับค่อมชวนชื่น
โอ้โห ไอ้น้าค่อม
ค่อมชวนชื่นกับบอลเชิญยิ้ม
น้าค่อม
ค่อมชวนชื่นกับโรเบิร์ตสายควัน
น้าค่อม
ค่อมชวนชื่นกับหม่ำ
หม่ำก็ดีอะแต่น้าค่อม
ค่อมชวนชื่นกับเทพโพงาม
ผมชอบน้าค่อม
น้าค่อมกับจตุรงค์โพธาราม
ผมชอบน้าค่อม
น้าค่อมกับโก๊ะตี๋อารามบอย
ก็ยังไปน้าค่อม
น้าค่อมกับแจ๊สชวนชื่น
โทษทีนะ เจส BKK ผมก็ชอบคุณแต่ผมให้น้าค่อม the best ของผม